ในยุคที่โลกกำลังขับเคลื่อนด้วยการค้าและการล่าอาณานิคม กษัตริย์พระองค์หนึ่งของอาณาจักรอยุธยา กลับกลายเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้ดินแดนสยามถูกจารึกไว้ในแผนที่โลกนี่คือเรื่องราวของพระนารายณ์มหาราช กษัตริย์ผู้เปิดประตูสู่โลกตะวันตก และเผชิญบทสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง พระนารายณ์ทรงพระราชสมภพเมื่อปีพุทธศักราช 2175 เป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง แม้จะมิได้เป็นรัชทายาทโดยตรง แต่สายพระโลหิตและความสามารถกลับนำพาพระองค์สู่เส้นทางของผู้ปกครอง หลังพระเจ้าปราสาททองสวรรคต เกิดการแย่งชิงราชสมบัติอย่างรุนแรง และในที่สุดพระนารายณ์ก็ได้ขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช 2199 ด้วยแรงสนับสนุนจากสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช เจ้าพระยากลาโหม พระนารายณ์ทรงปฏิรูประบบบริหารครั้งใหญ่ แบ่งอำนาจเป็นฝ่ายในและฝ่ายนอก และทรงแต่งตั้งพระเพทราชาให้ควบคุมกำลังทหาร ในขณะที่เจ้าพระยาวิชาเยนชาวกรีกได้ขึ้นมามีบทบาทในราชสำนักอย่างสูง ยุคของพระนารายณ์คือยุคทองแห่งการทูต ทูตจากฝรั่งเศส ฮอลันดา อินเดีย และจีนต่างแห่มาเยือนสยาม พระองค์ทรงส่งคณะทูตไปยังฝรั่งเศส และสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 พระนารายณ์โปรดให้ย้ายศูนย์กลางอำนาจไปยังเมืองลพบุรี และทรงสร้างพระราชวังอย่างวิจิตรเพื่อต้อนรับคณะทูตจากทั่วโลก วังแห่งนี้คือหัวใจแห่งนโยบายต่างประเทศของสยาม แม้ภายนอกจะดูสงบ แต่ภายในราชสำนักกลับเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เจ้าพระยาวิชาเยนมีอิทธิพลมากเกินไป ขุนนางไทยเริ่มไม่พอใจ และพระเพทราชาก็เริ่มขยับตัว พระนารายณ์ประชวรหนัก ในช่วงที่พระองค์อ่อนแอที่สุดวิชาเยนถูกจับพระเพทราชายึดอำนาจและขจัดราชวงศ์อื่นให้หมดสิ้น พระนารายณ์สวรรคตในปีพุทธศักราช 2231 แม้บทสุดท้ายของพระนารายณ์จะเต็มไปด้วยความขมขื่น แต่พระองค์คือผู้นำที่กล้าท้าทายขนบนำสยามสู่เวทีโลก และทิ้งมรดกการทูตให้เป็นแบบอย่าง นี่คือกษัตริย์ผู้กล้าแห่งอยุธยา พระนารายณ์มหาราช